โอเค สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมจะมา กับคลิปปลาคาร์ฟอีกแล้วนะครับผมก็คือวันนี้จะมาบอกวิธีการทำให้ปลาในบ่อของเราเนี่ยมันเชื่องกับเรานะครับสมมติเราอยากเดินมาให้อาหารปลาอยากเล่นกับมันอยากจับตัวมันนะครับแต่ว่าปลาบางตัวเนี่ยมันขี้ตกใจนะครับวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการทำให้ปลาของเรา มันเชื่องนะครับ หนึ่งเลย วิธีการที่จะทำให้ปลาในบ่อเนี่ยมันเชื่องก็คือ1ครับต้องมีปลานำฝูง นะจะเป็นพวกคาราชิหรือชากอยหรือเบนิกอยพวกปลาสีเดียวนะครับ พวกนี้จะเป็นปลานำฝูงนะครับจะทำให้ปลาในบ่อของเราเนี่ยเชื่องได้ง่ายแล้วถ้าเกิดไม่มีปลานำฝูงทำยังไง ถ้าใครไม่มีปลานำฝูงผมแนะนำให้อดอาหารนะครับอดอาหารเป็นวิธีหนึ่งที่ จะช่วยให้ปลาเชื่องกับเราได้เมื่อปลาเขาหิวแล้วเรามาให้อาหาร เขาก็จะ ขึ้นมากินโดยที่แบบไม่กลัวแต่ว่าการอดอาหารเนี่ยมันก็ สำหรับคนที่รักปลานะครับก็ไม่อยากจะอดอาหารมันก็เหมือนเราที่สมมุติว่าเราโดนอดอาหารเราก็หิวเขาก็หิวเหมือนเรานะครับเพราะงั้นน่ะผมแนะนำวิธีหนึ่งก็คือหาปลานำฝูงสักตัวหนึ่งนะครับมานำฝูงให้ปลาคาร์ฟในบ่อของเราเนาะก็จะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วสำหรับการทำให้ปลามันเชื่อง ที่เหลือก็อยู่ที่ระยะเวลานะครับ มาเดี๋ยวผมพามาดูว่าการมีปลานำฝูงในบ่อเนี่ยปลาในบ่อของเราจะเชื่องแบบไหนขึ้นมากินอาหารกับมือไหมนะครับเดี๋ยวไปดูปลาของผมกันนะครับผม นี่ครับเห็นไหมพอผมมาอยู่ขอบบ่อเนี่ยเขาก็จะขึ้นมา ออกันอยู่แถวตรงที่ผมอยู่เนี่ยเขาจะขึ้นมาวนๆนะครับคือ เนี่ยจะมีชากอยตัวนี้นะครับที่เป็นตัวนำฝูง นี่ครับเวลาเรามาที่ขอบบ่อ หนึ่งเลยก่อนให้อาหารนะครับเราต้องตีน้ำให้เขาชินว่าการตีน้ำเนี่ยคือ คุณจะได้กินอาหารแล้วนะครับ เขาก็จะจำไปว่าเมื่อไหร่ที่มีคนมาขอบบ่อหรือมีการกระทบบนผิวน้ำเขาจะได้กินอาหารแล้วเขาก็จะขึ้นมารอแบบนี้เห็นไหมครับขึ้นกินกับมืออันนี้ขนาดไม่มีอาหารนะครับ ตอนนี้คือยังไม่มีอาหารเราก็พยายามเล่นกับเขาไปก่อนนะครับสัก 2-3 นาทีก่อนให้อาหาร ให้เขาคุ้นชินกับการที่เราอยู่ขอบบ่อเขาจะได้ไม่กลัวนี่เห็นไหม นี่เห็นไหมครับผมดูดนิ้วเลยเชื่องๆนะครับ นี่แหละข้อดีของการมีปลานำฝูงนะครับของผมก็จะมีชากอยที่เป็นนำฝูงแล้วก็ จะมี ตัวนู้น นี่เห็นไหมเวลาผมมาใกล้ๆขอบบ่อเขาก็จะขึ้นมา ออกันอยู่แถวนี้แหละรอกินอาหารนะครับแล้วก็เล่นกับเขาไปประมาณนี้ ตีน้ำไปเรื่อยๆให้เขาชินนะครับ โอเค มาเดี๋ยวเรามาให้อาหารเขากันเลยว่าเขาจะขึ้นกินกับมือ สักกี่ตัวเนาะตอนนี้ก็ น่าจะเกือบทั้งบ่อแล้วแหละที่ขึ้นกินกับมือนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปหยิบอาหารกัน ปึ๊บ นี่นะครับ อาหารเราจะหยิบสัก ประมาณสักกำหนึ่งเอามา ให้เขา นี่เรามีอาหารในมือ เห็นไหมครับเขาจะขึ้นมารอละ ทีนี้ก่อนให้อาหารเหมือนเดิมครับตีน้ำ ตีน้ำ นี่แล้วเราก็ค่อยๆปล่อยอาหารนะครับ เห็นไหมเขาจะขึ้นกินนี่ให้กับมือ รุนแรงเมื่อกี้ตัวใหญ่ นี่เราก็ค่อยๆเล่น ค่อยๆเล่นกับเขาไปนะครับผม เขาก็จะได้คุ้นมือเราไม่กลัวเรานะครับปลาเราก็จะเชื่องนะเนี่ยจับเล่นได้เลยตอนมันกินเนี่ยเห็นไหม เนี่ย <laughs> นะครับ มันก็เป็นอีกหนึ่งความสุขของคนเลี้ยงปลานะการที่ได้เล่นกับปลาแบบใกล้ชิดกับปลานะครับมันก็จะเป็นอีกหนึ่งความสุข นะครับ นี่แหละ เพราะงั้นนะครับถ้าเกิดใครยังไม่มีปลานำฝูงเชื่องๆนะครับก็พยายามหา นะครับพยายามหาปลานำฝูงให้ได้นะเพื่อปลาของเราเนี่ยจะได้เชื่อง สำหรับปลานำฝูงเนี่ยก็ต้องหาที่มัน ไซส์ใหญ่หน่อยนะครับแบบที่เป็นตัวใหญ่หน่อยพอที่จะนำฝูงตัวอื่นๆได้นะครับไม่ใช่ว่าตัวเล็กๆมามันก็จะนำไม่ได้เนาะเพราะว่าก็จะโดนตัวอื่นเขาข่มกัน ดูดิทุกคนแป๊บเดียวนะครับหมดเกลี้ยงเลยนะครับผม ไม่เหลือ หมดแล้วแป๊บเดียวเกลี้ยงเลย ตอนนี้น้ำผมก็มันก็จะออกเขียวๆหน่อยนะเพราะว่าก็โดนแดดด้วยแล้วก็ตะไคร่กำลังขึ้นด้วยมันก็ฟุ้งๆอยู่ ไม่ได้ใส่หลอด UV ด้วยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ผมก็มาบอกวิธีการทำให้ปลาคาร์ฟในบ่อของเราเนี่ยเชื่องติดมือนะครับคุ้นมือคน ขี้เล่นนะ เป็นการเพิ่มความสนุกของคนเลี้ยงปลานะครับ โอเคถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์แล้วก็กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงขวาล่างด้วยนะครับตรงขวาล่างอ่ะตรงประมาณแถวเนี้ย นะครับ ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อๆไปจากช่องของผมเนาะโอเคผมก็ขอฝากช่องน้องใหม่ไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ จากกันด้วยปลาคาร์ฟนะครับผมบ๊ายบาย